อุ้ยอุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วอ่ะ เจ๋งว่ะ
พี่เว็บพอก่อนค่ะแป๊บนึง
เอาเลยเอาเลยเยอะเยอะๆเลยปาดออกมาอีก
ไม่ตัดเหรอหมุนหมุนหมุน
อู้สปาเกตตี้เยอะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
ออกมายังออกมายังออกมายัง
ออกมาแล้วทำไมมันไม่เป็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบสเอาข้าวก่อน เอาข้าวก่อนก่อน ดึงนี่ดึงนี่
เราขอดูไอติมหน่อยดิเป็นยังไงบ้าง
หนูหั่นเองนะหนูหั่นเอง
อ๋อหนูต้องหั่นออกใช่ไหม
ตรงนี้มีมีดนะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มาเล่นเต้นดอก
ใช่ วันนี้แบบแม่ซื้อมา2 กล่อง วันนี้เรามีแบบไหนแบบนี้
สปาเกตตี้กับไอติม
สปาเกตตี้กับไอติมค่ะ อันนี้เราซื้อมาเล่นด้วยกัน
จะเอา
แบ่งกันเล่น
จะทำไอติมก่อน หนูจะทำนี้ก่อนไอติม
เราทำอะไรก่อนคะ ทำไอติมก่อนใช่ไหม ใช่ไหมคะงั้นเราเก็บนี้
นี่เดี๋ยวเราจะมาทำไอติมกันก่อนเนอะไปดีเดี๋ยวให้แม่แกะเลย ช่วยกันแกะเลยนะ
ไหน แกะทางนี้แกะทางนี้
แกะทางไหน
ทำไมโอ้
โอ้เจ๋งนะเจ๋งนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โห
ไม่ต้องแย่งกันไม่แย่งกันหมดยัง
หมดยัง
หมดแล้วกล่องไว้ข้างๆอุ้ยอุ้ยแป้งนิ่ม
หมดแล้ว นี่ไหม
แป้งนิ่มมาก
ไม่เหมือนกับรอบก่อนที่เราซื้อมาใช่ไหม
นี่ตัวอัด โอ้มีวิธีทำด้วยอ่ะ
ดูนี่ป้าดูนี่
เจ๋ง
โอ้
เจ๋งมาก
งั้นเรามาประกอบกันก่อนดีกว่าเนาะ
โอ้อ๋อนี่ข้างหลังเขามีวิธีทำด้วยมีอุปกรณ์ให้มีหลากสี
นี่เขามีอันนี้ด้วยนะป๊าป๊า
หนา
เขามีสีบอกว่าสีแดงผสมสีเหลืองเท่ากับสีส้ม
อ๋อ นี่สีแดง โอ้ดีมากโอ้นี่เจ๋งอ่ะ
สีแดงกับสีขาวเท่ากับสีชมพู
นี่เดี๋ยวเอาแบบนี้เลยนะเอาให้เหมือนแบบนี้เลยนะโอเคป่ะ
สวยๆเลยนะโอเคไหมคะ
โอเคไฟก่อนไฟก่อน
เอ้ย
โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเล
ไป ลุย 3 5
ย
เหม็นมาก
อ๋อ มีอยู่ประมาณ10 ถึง 13 อัน
เหม็นมากอันนะเหม็นมาก
เหม็นมากเหม็นหรือหอมเว้ยเอาฟันกัดไม่ได้นะคะบอกแม่สิคะแม่แกะให้
เหม็นหรือหอม อันนี้
นี่สีอะไร
ได้มาประมาณ
สีชมพู
14 นะแต่ว่า
ประมาณ 10ได้
เราก็ผสมเองได้นะ
ใช่ถ้าเราอยากได้สีอะไรอ่ะ
เออ
อยากทำเยอะ
อันนี้เขามีเครื่องอะไรบ้างอ่ะอันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรอ่ะ
นี่อ่ะ นี่ อันนี้เป็นเครื่องที่จะทำไอติมใส่ลงไปใช่ป่ะ
อ๋อ
ก็เอาไม้อันเนี้ยอัดลงไปให้มันเป็นแข็งๆ
อ๋อ
อัดเป็นแข็งๆแล้วมันก็จะ เอามาเป็นนี้ นี่
นี่เราก็แกะสีออกมาหมดแล้ว นี่ยังไม่หมดนะเดี๋ยวเอาเฉพาะ
ยังไม่หมดเราเอาไว้บางส่วน
ที่ใช้ก่อน
จะเล่นจะเอานี้ก่อน
อันนี้ทำอะไรคะเราต้องวางไอ้นี้ด้วยค่ะ
ไหนทำอะไรกันนะ
เราต้องวางไม้ก่อน
โอ้
ไอติมแท่งๆอ่ะเหรอ
ใช่ต้องใส่ไม้ลงไปด้วยค่ะ
ไม้ลงไปด้วย
ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเอามาเอาขึ้นก่อน
ออกปะ ไม่ออกเหรอ
เราต้องเอาอันนี้ใส่เข้าไปด้วยค่ะหนูลืมใส่อันนี้
ไหน
อุ้ย
อึดได้ไหมกดเอ๊บเอาเอ๊บ
ได้ปะ
ได้ไหมอ่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเก่ง
แล้วเหรอ
ได้ปะ
เนื้อแล้วก็เอามือดึง
ไหนอ่ะอันนี้ไอติมเหรอ
ได้ไหม ได้ปะ
ได้ไหมพี่เบส
ไง
โอ้ยได้ไอติมแล้ว
แต่เมื่อกี้ที่แม่ทำรูปผลไม้ให้ไปไหนแล้วคะหมดแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
แม่ทำให้หน่อยจะทำลูกผลไม้เองแกงใส่
ทำอะไรคะ เอาใส่อันนี้ใช่ไหมคะโอเค
เอา ตัว
อันไหนหนูเอาอันไหน
เอาแอปเปิ้ลก่อน
นี่พี่เนท
ได้ป่ะ
ยังไม่ได้แอปเปิ้ล
อ๋อแม่รู้แล้วว่าทำไมมันถึงไม่เหมือนไอติมทำไมมันถึง
มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
มันต้องใส่อันนี้เข้าไปด้วยไหมอ่ะมันจะได้แบบ อุ้ยอะไรเอาลูกเอามีดตัด
ไหนอ่ะ
หนูเอาสีอื่นเอาสีอื่นสิคะเวลาวางแต่งบนไอติมแล้ว
โอ้ย สวยอ่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
แต่งบนไอติมแล้วมัน
เน็ตขายอะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
ฮะ
ฮะ พี่เบสทำอะไรทำไอติม
นี่ เฮ้ยนี่เรา อ๋อ
ไอเทมเสริม
อ๋อตกใจเลย
จากของเก่าๆ
นึกว่าเราไม่มีนะ
ที่เราเอามาเล่นที่เราซื้อมาอ้าวพี่เบสเมื่อกี้เราลืมใส่อันนี้ค่ะ
ไหน อ้าว
นี่เราลืมใส่อันนี้
ก็ว่าไหมติมออกมาเป็นแท่งๆอย่างนี้
ไม่ได้เขียว
ไหนทำอะไรอะพี่เบสพี่เนททำอะไรอะ
เนี่ยครับมันคือลูกอะไรคะลูก
มันคือลูกอะไรอะไหนที่หนูทำอะ ก็เป็นชมพู่เป็นสีเขียวเนี่ย
มันคือลูกอะไร ชมพู่ยังมันเป็นมันมีไอ้นี่ไงชมพู่สีเขียวเขียวใช่ป่ะแต่อันนั้นมันเป็นสีเขียวอ่อนอันนี้มันเลยกลายเป็นสีเขียวเข้ม
อืม อ๋อ ป้าเห็นทีแรกนึกว่าหนูทำไอ้นี่ลูกมะนาวยัง
ให้แม่
ก็ได้ไหมอึด
กดมา
กดเยอะๆกดเยอะๆนี่ขอดูคนของคนนี้หน่อย
กดลงมา แรงแรง อ๋อ
ไหมไอติม
ทำไมมันออกเป็นอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ
ไอติมออกเป็นสองเส้น
เดี๋ยวพี่เบส แม่ก็ใส่ถูกอ่ะนี่หว่า
นี่ถ้าเป็นลูกค้ารอนี่ตายเลยเนี่ยสองคนนี้
พู
ยังไม่ได้ติมกินเลยเนี่ยป้ารอนานแล้วเนี่ย
รอป้ารอไปก่อนค่ะ
ไหนละสองคนนี้ไหนไอติมไหนไหนหนูไอศกรีมปลาเมื่อกี้นะไปไหนละ
เมื่อกี้มันเป็น เส้นเดียวอ่ะมันไม่มาเป็นแบบเดี๋ยว
ไหนเดี๋ยวป้าช่วยดู
ยัง
เฮ้ยถ้าไอศกรีมสีชมพูนี่เป็นรสอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่
อ๋อ เอา ถึงไหนแล้วเร็วเอาให้ได้อืดออกมายัง
แล้วนี่ไงเดี๋ยว
ไหน อุ้ยออกมาเป็นเส้นเลยอ่ะ
อุ้ย
เติมได้ไหมเติมอีกดิ
เดี๋ยวสิเห็นไหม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 ได้แล้วได้แล้ว
ว่า อ๋อ
ได้แล้ว
เป็นรูปเป็นร่างแล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วก่อนนะ แม่เติมก่อน
นี่แม่ค้าผลไม้ ยังไม่เสร็จสักทีผลไม้หนู ไปถึงไหนแล้วนะเนท
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สีเขียวอีกแล้วอ่ะ
พี่เบสคะ
ไหนไอศครีมเรามายัง
นี่มาแล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
พี่เบสมือลบ เอามือลบป้าหน่อยดิ โอ้
ใช้มือช่วย
ว้าวไอศครีมของเราจะได้แล้วมีช้อปปิ้งโรยข้างบนไหม
ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
อุ๊ย
เมื่อกี้อะไรลง
มันคืออะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สีเขียวอีกแล้ว
สตรอเบอรี่สีอะไร สตรอเบอรี่ยังไม่สุก
โอ้
โอ้
อุ้ย อุ้ยพี่เบสทำอะไรอ่ะ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ ไปไอติมเหรอ
เบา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 
โอ้ยโอ้ยมาแล้วไอติมมาแล้วมาติมมาแล้ว
หมดยัง
โอ้
หมดแล้วเหรอ
มันมีสองสีเลยอะ
two tone two tone
สองสีเลย เจ๋งมาก
นี่ไง ดูนี่ดูนี่เออ
หนูหันเอ็น
เราขอดูไอติมหน่อยดิเป็นยังไงบ้าง
หนูหันเอ็นหนูหันเอ็น
อ๋อหนูต้องหั่นออกใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยพี่เบสจะทำอะไรอะ
เดี๋ยวจะทำไอติม
ไหน อ๋อ
มันเหนียวนะ
อ๋อมันมีที่กดไอติมด้วยเหรอไอติมแท่งๆอะนะ
เร็ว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 ขอหน่อย
สีแท่ง
หนูกด
ๆน่ะลูกตัดแบบนั้นอะ
ตัดได้ไหมอะ
น้ำก็เข้าเนื้อไอติมเลย แล้วก็ตัดข้างๆนั่นแหละ
ไหน
พี่เบสเปิดเลย
ได้ยังได้ยัง ลุ้นลุ้นลุ้นแทมแทมแทมแท
ค่อยๆนะ เปิด อย่างนี้เอาค่อยไม้ออกเฮ้
ม อึด
ย
อุ้ย พี่เบส พี่เบสเอาวางตรงนี้ก็ได้มาใส่จานนี่นี่
นี่
แล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยว
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นมีอะไรโรยหน้าเลยอะ
ไม่ทำอ่ะ
ทำให้หน่อยดิ
แม่เหรอ
นี่เดี๋ยว
สีม่วงนะ
มันมีตรงนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ย ถ้าเราแปะแล้ว
ใช่มันจะเป็นผลไม้
ทำให้หน่อยดิ
นี่ไงพี่เบสทำอยู่
อ๋อนี่ไอติมน้องเอามาแล้ว
ก็ทำสปาเกตตี้ต่อไป
นี่
โอ้ทำสปาเกตตี้ต่อ
เรา มีอีกกล่องหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะแกะเลยทำสปาเกตตี้ได้ทำเกี๊ยวได้
มันมีที่หมุนด้วยนะ
ใช่เกี๊ยวซ่า
ใช่ แกะเลยแกะออกมาแล้วมีอะไรบ้างอ่ะ
โอ้ แม่เก็บเองค่ะ
มีอะไรบ้างอ่ะพี่เบส
เหรอ
ไหนโชว์ดิ นี่มีที่เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ
เรียกอะไรนะ
อุ้ยอันนี้ ที่ทำเกี๊ยว
นี่
อุ้ยเจ๋งอ่ะโอ้เจ๋งว่ะ โอ้โหทำเหมือนเลยนะ อุ้ยมีที่นี่ด้วยอันนี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อทำเส้นสปาเกตตี้ ใช่ไหม มีอุปกรณ์เพียบเลย
นี่พี่เบสกำ
วันนี้พี่เบสทำอะไรอ่ะ
ลังปั่น
อ๋อทำสปาเกตตี้อุ้ยอุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วอ่ะ
อุ้ย
เจ๋งว่ะ
พี่เบสพอก่อนค่ะแป๊บนึง
เอาเลยเอาเลยเยอะเยอะเลยเอามาอีกไม่ต้องตัดเลยเยอะๆเลยเอามาเยอะๆเลย
ไม่ตัดเหรอ หมุนหมุนหมุน
หมุนอีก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 
หมุนหมุนหมุน
อุ้ยสปาเกตตี้เยอะ
หมดยังหมดยัง หมดแล้ว
หมดแล้วมึง หมดแล้วแล้วก็ค่อยตัดชึบ
ค่อยๆตัดถ้าตัดเส้นเดียวไปนะ
ไม่เป็นไรตัดได้เลย
มันจะเป็นไอ้นี่เลยนะ
ตัดได้เลยตัดได้เลย
ป๊า อันนั้นทำอะไรทำสปาเกตตี้เหมือนกัน
พี่เนททำเกี๊ยวให้ป๊าทีดิเนี่ยป๊าอยากกินเกี๊ยวอ่ะอยากขอเกี๊ยว
นี่ ให้พี่เวย์ทำนี่พี่เวย์มาทำผักอ่ะ ผักอยู่ไหนอะ
ผักอยู่สีเขียวอ่ะมีสีเขียวอีกไหมอ่ะ
มีสีเขียวไหมอะ
ไหนพี่เบสทำอะไรต่ออ่ะ
ทำสปาเกตตี้
อ๋อนี่ไงเราได้สปาเกตตี้แล้วอันนี้ทำอะไร
ใช่
ผักเหรอ
ใช
ผัก่โรยอ๋อนี่ไงอุ้ยนี่แครอทอ่ะ
นี่เราใส่แครอททั้งหัวเลยนะ
โอ้ ค่อยๆแก่นะเดี๋ยวเสีย เดี๋ยวมันไม่เป็นรูปเป็นร่าง
ไม่สวย
ได้ไหมได้ไหม
นี่ไง
ได้ยัง
นิดหน่อย
อ๋อโอเค นี่พี่เนทเขาทำไอ้นี่ทำเกี๊ยวซ่าไว้หนึ่งอันแน่หนูใส่นี่เลย จับใส่จานเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
ตัดนี่อยู่นี่ค่ะ
อุ้ยเนททำเกี๊ยวเหรอโอเคเนี่ยทำเกี๊ยวให้ป๊ากินเลยนะ
ค่อยๆ เว้ย
เดี๋ยวยังนั่นแหละป๊าช่วยป๊าช่วยป๊าช่วย
ก๋วยเตี๋ยว
อุ
ก๋วยเตี๋ยว้
ย ได้สองอันแล
เยี่ยม
้ว
นะ
อุ้ยเกี๊ยวสีแปลกๆหน่อยแต่น่าจะอร่อยแน่
ใช่ไหมอร่อยไหมคะ แม่บอกว่าแม่ปั้นเป็นกลมๆก่อนแล้วเราก็ปั้นแบนๆ
อืม อื
พอปั้นแบนๆใช่ปั้นแบนๆเสร็จแล้วเราก็นี่
ม นี่ นี่นะเราได้ของกินแล้วมีสปาเกตตี้แล้วก็มีเกี๊ยวแล้วก็มีขนมหวานไอศครีมสองแก้วโอ้ยน่ากินมากๆเลยเนี่ยขอกินหน่อยนะงำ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  อร่อยแล้วอร่อยมากแม่ค้าอิ่มแล้ว
10 บาทโอ้โห
ทั้งหมดเท่าไหร่คะเนี่ย
เท่าไหร่คะ
แม่ค้าเท่าไหร่ดี
เท่าไหร่คะ
เนี่ยของเยอะแยะเลยเท่าไหร่คะ
10 บาทโอ้โห
10 บาทโอ้โหถูกมาก
โอ้
ๆโอ้ได้อะไร ไหนไอศครีมรสอะไรเนี่ย รสมันเผาใช่ไหมมันม่วง โอ้แจ๋วมาก
ไม่ใช
อันนี้ไง่ใส่ลุง
อ๋อ
ที่มันเป็นไอติมใส่ลุงใส่ลุงอ่ะใช่ไหมคะ
โอเคใส่ในจานไว้เลยนี่ป๊าป๊าปล่อยเขาเล่นกันแล้ว นะ เล่นตามจินตนาการของเด็กๆเขา
หนูทำเอาเลย
อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
ขออันนี้หน่อยได้ไหม
อุ้ยนี่มันถั่วฝักยาวนี่โอ้ยเจ๋งอ่ะนี่มีไอติมด้วยไอศครีมด้วยไอติมด้วยนี่มีผักด้วยเยอะแยะไปหมดเลย
น้องเอาสีมาปนกันหมดแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยเขาเล่นไป นี่ไงที่หมุนๆนะคะ
อืม อย่างใช่ไหม
เดี๋ยว ไม่เอาให้ค่ะ แล้วหนูว่าเอาไปปนกันอีกอ่ะ
แม่หนูไปกินไม่ได้ เอามันออกดิ
สีมันน่ากินมากเลยเนาะ
ใช่ เนี่ยโหสปาเกตตี้อร่อยมาก แล้วพี่เบสทำอะไรต่ออ่ะสปาเกตตี้เลยช่วยนี่ไงเมื่อกี้อ๋อหนูปั้นเลยหนูปั้นเลยไหลออกมาไหม
มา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว
ปั้นอีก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 
มาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล้ว โอ้ยมันออกมาเป็นงั้นอ่ะ
ใส่มาน้อยใช่ไหม
เออหมดแล้วแหละหนูหมดแล้วหนูหมดแล้ว
หนูใส่หมดแล้ว
เอามีดตัดเลย
หนูใส่มาน้อย ตัดเองเลย เชือบเดี๋ยว
นี่
แล้วอันเก่าๆไปไหนหมดอ่ะ
ปล่อยเขาเล่นเลยเธอได้เลย
อันเก่าๆอ่ะ
ตามสบายเลย
มันอยู่นู่น
หืมนี่เหรอคะ
แล้วไป หอ
นี่เราก็ได้ ของกินเยอะแยะเลยนะนี่เด็กๆเขาก็ ทำกัน นี
เรียนเข้ามาคอมเมนต์เดียวกับการ
่ <laughs>
ปั้นสปาเกตตี้ค่ะ
โอเค
สปาเกตตี้นะคะ
นะคลิปนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะ
ใช่ เพราะว่าเราก็ซื้อมาให้ลูกเล่นแบบ
เราก็
ปล่อยเขาเล่นไปเพราะว่าแป้งโรมัน เหมือนให้เขาปั้นๆไอ้นี่ของเขาไป
ใช่
ใช่ไหมฝึกพัฒนาการ
แต่คลิปนี้เราก็ฝากลาไปเท่านี้นะ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนนี่แน่
อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะเดี๋ยวพวกเราจะทำคลิปดีๆออกมาใหม่อันนี้ของเล่นนี่เราสั่งได้ที่ไหนนะ
อันนี้แม่ซื้อมาใน เฟซในเพจ
อ๋อในเพจเนอะดูว่าใน Shopee นะ
ใช่
นี่สั่งกันมาได้นะเอามาให้เด็กๆไว้เล่นกันโอเคแล้วเราก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบายก่อนเลย
ยสวัสดีค่ะก่อน
มาโอ
สวัสดี้ค่ะ
ยโอเคค่ะ
โอ้ยไม่เอาอะไรเลยค่ะ